จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี้ครบ 12 ราศีนะแล้วก็เด่นๆจะมีเป็นราศีเมษนะนี่คือ คนต่างชาตินะแล้วก็Emperor นะแล้วก็จะมีเป็น Hermit นะคือราศีกันย์นะแล้วก็มีเป็น Temperance คือธนูนะก็คือครบ 12 ราศีนะแต่ว่าเด่นๆมีเป็นเมษ กันย์แล้วก็ธนูนะดูได้หมดนะนี่ก็จากหน้าไพ่นะเจ็ดดาบนะมีการโกหกปกปิดซ่อนเร้นหรือว่าไม่บอกสับขาหลอกอยู่นะหรือว่าแอบ คิดแอบทำบางสิ่งนะที่ไม่ได้บอกคุณนะสิ่งที่คิดนะก็คือสามถ้วยเขาอาจจะมีบุคคลที่สาม third party นะที่มีลักษณะของมากกว่า เพื่อนนะเป็นเพื่อนพิเศษนะเป็น friend zone friend with benefit ได้นะแนวสามถ้วยนะแล้วก็มีเป็นสามดาบนะคือชัดมากนะมีบุคคลที่สามมีมือที่สามแน่นอนนะรักสามเศร้านะถ้าเป็นสามถ้วยกับสามดาบนะเขาแอบอยู่นะสับขาหลอกอยู่คุณไม่รู้นะว่าเขาไปมีอีกคนหนึ่งนะซึ่งสามดาบนี่ก็คือสามเศร้าแน่นอนนะไม่ลงตัวนะ หกไม้นะยังมีความ อยากเอาชนะนะเอาชนะใจก็ได้นะหรือเอาชนะ คุณนะเพราะว่ามันมาต่อด้วย Emperor นะ Emperor คือพวก วางมาดวางฟอร์มมีอีโก้นะหรือว่าเงียบนะเก๊กหยิ่งนะแล้วก็ตัวเองชอบควบคุมนะอยู่เหนือในความสัมพันธ์นะเป็นแนว narcissistic นะชอบบงการนะ love bombing นะอาจจะแรกๆนะเป็น sugar coat นะพอคุณติดแล้วเนี่ยเขาก็จะควบคุมความสัมพันธ์นะสี่ถ้วยนะมีความเบื่อเซ็งอยู่นะเหมือนกับว่าณตอนนี้นะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถ ควบคุมคุณได้แล้วนะในความสัมพันธ์คือเขาถึงได้มีเป็น third party นะแล้วก็ ที่เขาแอบอย่างเงี้ยเจ็ดดาบแอบนะแอบไอ้สามดาบกับสามถ้วยอย่างนี้อยู่หกไม้นะนอกจากหมายถึงการประมูลงานหรือประสบความสำเร็จในการทำงานแล้วนี่ก็จะหมายถึงว่า เขา อยากจะเอาชนะใจคุณหรืออยากจะเอาชนะอยู่เหนือคุณนะเพราะมันมาต่อด้วย Emperor อย่างที่บอกนะนี่คือคนต่างชาตินะแล้วก็มีสี่ถ้วยนะก็คือเบื่อเซ็งนะอาจจะเบื่อ นะว่าเขาณตอนนี้เขาไม่สามารถควบคุมคุณได้คุณไม่อยู่เหนือเขาคุณไม่ค่อยแคร์เขาแล้วก็ได้นะหรือคุณเบื่อเซ็งเขานะสี่ถ้วยก็คืออาจจะโผล่มาเซอร์ไพรส์นะน่าจะเป็นเขาโผล่มาเซอร์ไพรส์คุณมากกว่านะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่าเขาทนไม่ไหวเขาจะติดต่อคุณมาเองนะสี่ถ้วยนะก็คือเบื่อเซ็งไม่ค่อยโอเคไม่สบอารมณ์อยู่นะเพราะว่า จริงๆอยากอยู่เหนือควบคุมคุณนะอยากเอาชนะนะแต่ว่ามีสี่ถ้วยแสดงว่าเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วนะก็คือคุณไม่ค่อยสนใจเขาแล้วเขาก็เลยเบื่อเซ็งนะ10เหรียญนะมีความเป็นครอบครัวมั่นคงอยู่นะถ้าการงานการเงินก็คือ100,000ถึง10 ล้านนะคะแล้วก็10เหรียญเนี่ยมาขยายด้วย Temperance กับ Page of Wands นะ Page of Wands เนี่ยอายุน้อยกว่าคุณนะแล้วก็ Temperance เขาเรียกว่าจะมีการประนีประนอมหรือว่าปรับสมดุลปรับพลังงานนะถ้า Temperance คือมีการ ยืดหยุ่น flexible นะแล้วก็ยอมนะกลับเข้ามาเพื่อให้มีครอบครัวเหมือนเดิมหรือการเงินมั่นคงนะอาจจะต้องยอมประนีประนอมคุณนะถึงแม้ว่าเป็น เด็กนะเด็กกว่านะ Page of Wands นี่ก็คือพร้อมลุยพร้อมสู้นะที่จะคุยหรือ action ก็ได้นะแต่มามี Temperance ก็คืออะไรก็จะดีขึ้นแต่ว่าเขาจะต้อง ยอมนะยอมคนละครึ่งถอยหลังคนละครึ่งหรือยอมปรับปรุงตัวก็ได้นะตัว Temperance นะเพื่อให้ อยู่ภายใต้ที่ว่ายังมีครอบครัวหรือความมั่นคงเหมือนเดิมนะหรือเขาอาจจะมีเรื่องการเงินก็ได้นะทำให้อยาก ได้ความมั่นคงทางการเงินก็เลยต้องยอมคุณก็ได้นะแล้วก็ปรับปรุงตัวนะ Hermit นะตื่นรู้แล้วหรือว่าเป็นคนที่อายุต่างกันห่างกันเกิน10 ปีนะก็เขาคิดที่จะยังวนเวียนกลับเข้ามานะหาคุณอยู่นะถึงแม้ว่าจะ แอบไปมีนะบุคคลที่3ก็ตามนะซึ่งไม่รู้คุณรู้หรืออาจจะไพ่ขึ้นมานะสองเหรียญก็คือจะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกันในชีวิตนะ Infinity ไม่จบนะสองเหรียญที่เหรียญก็คือหน้าตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณนิ่งหยิ่งเลยนะแล้วก็เงียบ นะคือดู ยากนะสวยแพงนะแล้วก็เป็นลักษณะของอาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจกิจการส่วนตัวนะก็รู้จักกันมานานนะยังไม่ได้ขาดนะจะมีการ มันถึงได้มี10 เหรียญไงเพราะว่าคุณอาจจะการเงินมั่นคงหรือว่าครอบครัวมั่นคงก็ได้นะเขาเด็กกว่าคุณเขาก็ต้องยอมคุณนะห่างกัน10 ปีนี่อาจจะคุณอายุมากกว่าเขาหรือเขาอายุมากกว่าคุณก็ได้นะหรืออันนี้ก็คือไพ่ตื่นรู้นะว่าทบทวนแล้วยังไงก็ยังต้องอยู่ในชีวิตนะแต่ว่ามันขึ้นมาซีกซ้ายนะว่าเขาแอบ ไม่บอกนะมีสับขาหลอกเป็นบุคคลที่3แล้วนะเป็นอยู่ข้างนอกนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ